จะทำยังไงดีล่ะครับรองอาจารย์ใหญ่ตอนนี้ผลึกนั่นตกไปอยู่กลางลาวาเลยนะครับเนี่ย
ฉันก็มีความคิดอยู่ตั้งหลายอย่างนะแต่ว่า แบบนี้ก็แล้วกัน
แต่ว่า อะไรครับแบบนี้ก็แล้วกัน
เราสามารถโยนอุปกรณ์ข้าวของในห้องนี้ได้หรือเปล่า
อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นี่ถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ขึ้นมาจะทำยังไงล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันเสียสละ
ผลึกอยู่ตรงกลางถ้ามีโต๊ะหรือเก้าอี้ก็ดีเหมือนกันนะครับโยนลงไปได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจเรื่องอะไรครับเนี่ย
นี่ไงอุปกรณ์ในห้องนี้โยนลงไปเลย
เสียดายครับนี่กว่าพวกเราจะสร้างห้องนี้ขึ้นมาได้ใช้เวลานานเลยนะครับเนี่ย
แต่ว่าจำเป็นแบบนี้เราก็ต้องรู้จักเสียสละ
เฮ้ยนึกออกแล้ว ห้องข้างๆได้ไปดูหรือยังครับ
ห้องข้างๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่ห้องข้างๆเนี่ย ผมจำได้ว่าเคยมาติวข้อสอบกันนะ
จริงด้วยที่นี่มีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้อยู่อย่างเยอะนี่นะ
นี่ไง ครั้งที่แล้วอ่ะมาติวสอบกันผมจำได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราสามารถใช้โต๊ะกับเก้าอี้นี้โยนลงไปได้เลย
งั้นโยนลงไปเลยแล้วกันนะครับรองอาจารย์ใหญ่โต๊ะเก้าอี้ตู้แล้วก็ชั้นวางของเนี่ยสามารถลอยอยู่บนลาวาพวกนี้ได้นะ
ถ้าเรื่องราวทั้งหมดนี้กลับคืนสู่สภาพเดิมพวกเราจะต้องเก็บกลับคืนมานะ
แบบนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ผมจะโยนของลงไปรองอาจารย์ใหญ่ช่วยผมโยนด้วยครับ
ได้เลยไม่เป็นปัญหานี่แน่
นี่โยนลงไปเลยทั้งโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ชั้นวางของ
นั่นไง แปลกชะมัดเลยของเหล่านี้ไม่ไหม้ไฟแฮะ
ที่สำคัญคือ ก็ไม่มีใครกล้ากระโดดลงไปในลาวาอยู่ดีแล้วครับรองอาจารย์ใหญ่
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรามีเส้นทางที่จะสามารถกระโดดไปได้เราไปกันเลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้น ข้ามได้แล้วละมั้งครับแต่ว่าเราจะไปเก็บของนั่นยังไงอะครับ
หมายถึงผลึกแก้วนั่นน่ะเหรอ
ใช่ก็อยู่ในลาวาแล้วรองอาจารย์ใหญ่จะเอามือเปล่าๆไปหยิบได้เหรอ
ฉันมีวิธีอยู่แล้วเพราะฉันเป็นนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ฉันคิดค้นเอาไว้แล้วล่ะนะ
วิธีการที่จะลงไปหยิบในลาวาโดยที่มือเราไม่เป็นอะไรเหรอครับ
ถูกต้องเลย
วิธีการไหนกันครับเนี่ย
นี่ไงฉันมีอุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์ที่ว่านั่นก็คือ
ไม้เก็บผลึก
น้ำมันกระทะไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ฉันหยิบมาจากในห้องวิทยาศาสตร์
กระทะ แบบนี้นี่เอง
นี่ เก็บได้แล้ว
อาจารย์นี่ยอดเยี่ยมไปเลย โอ้คิดได้ยังไงครับเนี่ย
ความจริงแล้วเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเป็นเรื่องง่ายๆใช้ชีวิตได้ตามประจำวัน
ใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมคิดว่าเราควรวิ่งกลับไปกันดีกว่านะครับตอนนี้
ถูกต้องเลย
เราได้ผลึกมาแล้วจะต้องช่วยทุกคนในโรงเรียนได้แน่นอน
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องรีบไปหาทุกคนก่อนแล้วล่ะ
แต่ว่าผมจำได้นะครับว่าตอนที่ เราเห็นนะผลึกมันใหญ่กว่านี้ทำไมตอนที่ขึ้นมาเหลืออันนิดเดียว
เดี๋ยวก่อนข้างหน้านั้นเพื่อนของเรานี่นะ
จริงหรือเปล่าครับงั้นรีบไปช่วยเพื่อนๆเราดีกว่า
นั่นได้ยินเสียงพี่ฝนด้วย
เขาน่าจะอยู่ที่ชั้น4นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะชั้น4แล้วเราจะเข้าไปในอาคารยังไงอะ
กระโดดเข้าไปได้เลย
แย่แล้วบอปุ๊กปิ๊กช่วยฉันด้วย
ไม่ต้องห่วงพี่ฝนพวกเรามาช่วยแล้ว
แต่ว่าอย่าทำให้เพื่อนของเราได้รับบาดเจ็บนะ
บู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 
บอกว่าไงอะ
โบบอกว่าอาจจะต้องมีบ้างเล็กน้อย
เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงกัน
ผมว่าเราเข้าไปจับตัวเลยไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นแล้วก็ จะเกิดเรื่องมากกว่านี้นะจ๊ะ
บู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 
บอกปุ๊กปิ๊กระวังตัวด้วย
ลุยเลยโบ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อน
นี่แน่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 
นี่อะไรกันเนี่ย
จังหวะนี้ละพี่ฝนไปเถอะ
สุดยอดไปเลยบอกปุ๊กปิ๊กช่วยฉันได้ด้วย
แต่ว่าก็น่าจะถ่วงเวลาได้ไม่นานเท่าไหร่ตอนนี้พี่เอกน่าจะกลับมาแล้วล่ะ
จริงด้วยตอนนี้เราจะต้องพาเพื่อนของเรา แย่แล้วฉันเจอลาวา
เจอลาวาก็กระโดดข้ามไปดิเหมือนตอนเรามาตอนแรก
แล้วเพื่อนของเราล่ะ
เขาก็กระโดดข้ามมาเหมือนกันไม่เห็นเหรอ
จริงด้วยเขากระโดดข้ามมาได้ยังไงกันน่ะ
นั่นไงฉันมองเห็นพี่เอกแล้วเขากำลังเดินอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์
พี่เอกช่วยด้วยเพื่อนตามมาเต็มไปหมดเลย
ฉันว่าไม่น่าจะได้ยินนะอยู่คนละตึกแล้วตอนนี้เราต้องรีบวิ่งไปทางอื่นแล้ว
จะไปทางไหนเนี่ยไม่มีทางไปต่อมีแค่ทางขึ้นไปบนชั้น4ชั้นด่านฟ้าเท่านั้นเอง
งั้นก็รีบวิ่งขึ้นไปเลยพี่ฝน
หมดทางไปต่อแล้ว
เราแอบตรงนี้ก่อนดีไหม
แอบอย่างนั้นเหรอ
บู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 
ไม่มีใครเห็นพวกเราใช่หรือเปล่า
ฉันคิดว่าไม่นะแต่น่าจะไม่นานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
ก็ต้องรอให้พี่เอกไปเอาของมาก่อนนะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
อยู่แถวนี้แหละจ้าได้ยินเสียงอยู่นะ
แย่แล้วเขามากันหมดแล้ว
หายไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้ยังเจออยู่เลยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
จะหนีไปไหนละจ๊ะ
ฉันมีอะไรจะถามอ่ะ มาแล้วครับ
ปุ๊กปิ๊กนายจะไปถามเขาเรื่องอะไร
พี่ฝนไม่สงสัยหรอว่า นี่ใครอ่ะ
<laughs> ฉันก็คือฉันเอง
เอ้าตอบแบบนี้จะรู้เรื่องกันได้ยังไงอ่ะ
จริงด้วยเขาคือใครกันแน่ทำไมถึงได้ทำแบบนี้
บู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 
บอกว่าไงอะ
โบบอกว่าเขาก็คือเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้นั่นแหละเพียงแต่ว่าน่าจะแปลงร่างหรืออะไรบางอย่าง
แล้วบอรู้ได้ไงกันเนี่ย
เขาไปไหนกันหมดแล้วล่ะครับ
เมื่อกี้นี้ฉันยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะ
ได้ยินเสียงเหมือนพี่ฝนวิ่งมาแถวๆนี้นะ
อยู่ไหนกันหมดแล้วล่ะครับพวกเรามาช่วยแล้ว
ห้องนี้ล่ะครับ เอ๋
ไม่มี
ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว
ฉันคิดว่าเขาน่าจะหนีไปที่อื่นแล้วหรือเปล่า
เขาจะหนีไปที่อื่นได้ยังไงอะครับรองอาจารย์ใหญ่
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ที่นี่ไม่มีใครอยู่ ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ต้องรีบหาให้เจอแล้วล่ะไม่งั้นแล้วก็ ทั้งพี่ฝนโบ้กับปุ๊กปิ๊กอาจจะกลายเป็นซอมบี้เหมือนพวกนั้นก็ได้
แล้วที่ชั้นดาดฟ้าเรารีบไปดูกันดีกว่าไหมอ่ะ
ชั้นดาดฟ้าเลยเหรอครับ
ใช่แล้วที่ชั้นดาดฟ้าเขาน่าจะไปซ่อนตัวหรือไม่ก็ไปแอบอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอวิ่งดูระหว่างทางไปก่อนแล้วกัน
แถวนี้ไม่มีแฮะ
จริงด้วยนะครับแสดงว่าเขาไม่ได้แอบอยู่ตามห้อง เดี๋ยวก่อนนะนี่ห้องเรียนห้องสุดท้ายแล้ว
ทุกคนไปอยู่ที่ไหนกันหมดครับเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย พี่ฝน
หาไม่เจอเลย
โบ้ปุ๊กปิ๊ก แย่แล้วแบบนี้ เหลือแต่ชั้นบนแล้วล่ะครับ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
เหมือนกับว่าได้ยินเสียงอยู่ชั้นบนเลยนะครับเนี่ย
ฉันว่าแล้วเชียวเขาจะต้องอยู่ที่ชั้นดาดฟ้า
ถ้าอย่างนั้นเราขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าดีกว่าครับ
ที่นี่แหละ
ไหน
ช่วยด้วย
แย่แล้ว ดูสิ เขากำลังโดนปิดล้อมน่าจะเกิดอันตรายแน่นอนเลยครับเนี่ย
พวกเราจะต้องรีบเข้าไปช่วยเขาแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยเอง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
นี่หลบก่อนพวกนายหลบก่อนขอโทษด้วยนะครับทุกคนหลบก่อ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 น
นั่นพี่เอกเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วทุกคนหยุดก่อนนะหยุดก่อน
<laughs> นายเป็นใครเนี่ยอยู่ดีๆมาบอกให้ฉันหยุด
จำไม่ได้แล้วเหรอครับผมอะ นำของที่คุณต้องการเนี่ยมาให้แล้วนะ
นี่ไงคือสิ่งที่เธอต้องการใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วใช่ก้อนผลึกนี่หรือเปล่าผมอุตส่าห์ไปตามหากันมาเลยนะ
ในที่สุดพวกเธอก็นำของของฉันมาคืนแล้วใช่หรือเปล่าจ๊ะ
โบ
นั่นอะไรกันน่ะ
น่าจะเป็นก้อนผลึกอะที่เขาต้องการอยู่พี่ฝน
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะขอบใจทุกคนมากเลยตอนนี้จะได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้วล่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับช่วยคืนทุกคนให้กลับไปเป็นสภาพเดิมแล้วก็โรงเรียนด้วยได้ไหมครับ
ใช่เธอจะต้องเปลี่ยนให้ทุกคนกลับไปเป็นเหมือนเดิมโรงเรียนของเราจะต้องไม่มีลาวา
ใช่แล้วว่าแต่ว่าผลึกนั่นคืออะไรกันนะเหมือนเขาอยากได้มากเลย
<laughs> ในที่สุดฉันก็ได้พลังงานมาแล้ว <laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทุกอย่างจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ในอีกประมาณ5 นาทีหลังจากฉันไป
ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอบคุณมากเลยนะ
<laughs> ดีใจได้มาแล้ว
เขาไปแล้วนะครับรองอาจารย์ใหญ่
เขาไปแล้วจริงๆด้วยนะครับ
แต่ว่าโรงเรียนเรายังเป็นลาวาอยู่เลย
เมื่อกี้นี้ก็บอกว่า5 นาทีหลังจากที่เขาไปนี่นะ
จริงด้วยทุกอย่างกลับคืนไปเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
นี่ครบ5 นาทีแล้วเหรอ
5 นาทีแล้วเร็วๆหน่อย
นั่นไงลาวาหายไป
ลาวาด้านหน้าโรงเรียนก็กำลังจะหายไปแล้ว
หายไปหมดแล้ว
หายไปแล้ว แบบนี้ดีจังเลย
ใช่
แค่นี้ทุกอย่างก็กลับคืนไปเหมือนเดิมแล้วในที่สุดเมืองของเราก็ปลอดภัยได้อีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนถ้าฉันมองไม่ผิดเหมือนกับมีอะไรลอยลงมาจากท้องฟ้า
นั่นมีแสงอะไรบางอย่างมาจากท้องฟ้าจริงๆด้วย
เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ปะ สวัสดีครับทุกคน <laughs> มาทำอะไรกันอยู่บนดาดฟ้าครับเนี่ย
อ้าว นายกลับมาที่โลกของเราแล้วเหรอเมืองซากุระเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ
เอาดีใจจังเลย
ผมกลับมาครับเวลานี้ผมอยากได้อุปกรณ์ของผมคืนนะครับ
ฉันอยากจะบอกว่าฉันส่งอุปกรณ์ผลึกแก้วแล้วนะให้กับเจ้าของไปแล้วล่ะนะ
ใช่แล้วล่ะครับเราส่งคืนให้กับเจ้าของ ที่เขามาตามหาผลึกแก้วนั้นแล้วนะครับ
ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะลาวาไม่มีแล้วบนโลกเมืองซากุระเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับผลึกนั่นมีพลังงานมหาศาลจริงๆนะครับเนี่ย
ใช่เราส่งคืนให้กับเขาไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
จะส่งคืนได้ยังไงกันล่ะครับก็ผมนี่แหละเจ้าของ
อะไรนะเมื่อกี้นายบอกว่าอะไรนะ
ก็อุปกรณ์นั่นมันเป็นของดาวบ้านเกิดผมนะครับ
แต่ว่าคนที่มาตามหาเมื่อกี้นี้ก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของนี่นะ
แย่แล้ว ถ้าคนอื่นนำไปใช้แล้วก็ จักรวาลเราน่าจะพังแน่เลยนะครับเนี่ย
นายหมายความว่ายังไงกันแน่น่ะ
คือมีคนต้องการอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ
ทำยังไงดีละทีเนี่ย
แย่แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี